สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนอยู่กับช่องกากา อะไรกระเด็น วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวที่แบบนั่งชิลๆริมทะเลเอ้ยหวานกรอยใจเหมียวเอ้ยกรุบริมทะเลแบบชิลๆเลยที่แบบ ไม่รู้ว่าเป็นที่ลับหรือเปล่านะ แต่ว่าตั้งแต่เราอยู่ปัตตานีมาเนี่ย อาจนอายุ สิบเก้า ปีแล้วเนี่ยครั้งแรกที่เราเคยไปเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราว่าจะไปซื้อตังเมก่อนนะคะ เพื่อแบบ เป็นอะไรกรุบกริบแก้มแก้มระหว่างนั่งดูวิวพระอาทิตย์ยามเย็นกรุบหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้ซื้อไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ดูอีกทีกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ เมื่อตอนเมื่อกี้ตอนแรกเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อตังเมก่อนใช่ปะแต่ว่าตอนนี้คือตังเม ไม่ขายแล้ว ก็แต่ว่าเรามานั่งรอเพื่อนแทนที่ MySpace Cafe นะคะ ตอนนี้เราสั่งเครื่องดื่มมาแล้วก็คือมาคิอาโต รอเพื่อนต่อไปค่ะ Say hi. Hi girl. Hey. <laughs> กูอยากเตะอีก กูอยากเตะอีจิ๊บมากเลยตอนนี้
จิ๊บไม่ให้ความร่วมมือ
จี๊บทำกล้องหน่อย
มึงจะให้ทำไมกูว่างงว่ามึงจะให้ทำไมอะ
จี๊บ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับ my friend นี่ค่ะน้องจี๊บกับเนสรอ เรามานั่งอยู่ที่คาเฟ่นะคะ
คาเฟ่อะไรคะ
MySpace Cafe ค่ะ ในมอปัตตานีที่ยั่วที่สุด อย่า เดี๋ยวเราจะไป เอ่อเขาไปเขาเรียกว่าไปไหนนะ หลังสวนปะ ทุกคนค่ะตอนนี้สมาชิกเรามาเพิ่มแล้วนะคะนั่นคือน้อง เซีย อันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิม และอันนี้ฟาวายีเซฮายซิ อันนี้อีกสองคนเจ้าเก่านะคะ แล้วก็มีสามีของเซียด้วยค่ะชื่อว่าชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่าอะไร และเขากำลังทำงานของเขาอยู่นะคะทุกคน เป็นไงบ้างคะ ก็ไฟลุกมากครับ ไฟลุกค่ะเพราะเพื่อนต้องปั่นงานนะคะ ค่ะทุกคน
ยังไงคุณแม่ยังไงหลงทางค่ะพศ
ลงทางหนึ่งแกงหนึ่งเข้าป่าหนึ่ง มาทาน
อ้าว
แล้วคุณนุชทะเลาะกับ จิ๊บไปแล้วนะคะเราก็โดนแกงไปค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ หาทำนะคะตอนนี้
จบเปิดโลกมากแม่เหี้ยอะไรเนี่ย เปิดโลกมากค่ะวันนี้รู้สึกว่าเราจะไป คุณดูค่ะถ่ายพรีวิวถ่ายพรีวิว
ไปค่ะบายค่ะ ในที่สุดนะคะ
หิวมา
ตัวในที่สุดนะคะ
กเราเจอแล้ว
เราก็ได้เจอแล้วค่ะ
เราเจอ
กันค่ะ
สวัสดีค่ะในที่สุดนะคะแล้วก็หากันจนเจอค่ะ
หาเจอแล้ว
มีชายหาดเล็กๆไม่สุดไม่รู้สึกวิวดีมาก
อุ้ยสวยมากเลยกล้องตัวหันมาเลย
ว่าแบบ location อยู่ตรงไหนนะคะ
ระวังตกนะมึงอ่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะวันนี้นุสลอ
รู้สึกแบบผจญภัยมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามาทางนู้นค่ะโชว์ไปให้ดูดิ
มาทางผิดค่ะเมื่อกี้มาทางเข้าป่าหนึ่งโดนแกล้ง
มาทางป่า สายป่าอยู่ไหนสายป่าเข้าป่า
ฟ้าจะไปดูแมวเหรอฟ้ารีบมากเลยฟ้าจะไปดูผู้ชายเหรอ ขอสัมภาษณ์ ยิ้มหน่อยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ เพราะเข้าผิดทางนะคะ ต่อไปสัมภาษณ์คุณฟ้าคุณฟ้าตอบแทนผู้ชายอยู่นะคะ ฟ้าทำไมแรงอ่ะ ไม่ไม่ไม่คุยหน่อยเหรอ แค่ไม่บายกันสัก โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูแบบธรรมชาติอันสดใส แล้วก็อารมณ์แรงๆตอนนี้ที่ทุกคน ได้ ฉันเชื่อว่าทุกคนไม่ได้ยิน ไม่ค่ะไม่ดูนะทุกคนเดี๋ยวเราจะย้าย location ไปอีกที่อีกหนึ่งที่ที่แบบว่าชิลมากๆสำหรับคนปัตตานีนั่นก็คือลานโอเล็กนะคะ ไปดูว่าลาน Let's go bro โอ้สูงมาก บ๊ายบาย ตอนนี้เพื่อนกำลังเมาๆเรื่องผู้ชายอยู่นะคะ ตอนนี้เรา move on มาอีกที่หนึ่งแล้ว ก็คือ Blue Lake ปัตตานี พี เอส ยู แล้วก็อยู่กับสมาชิกครบ อีกสามคน หรือว่าทั้งหมดเป็นสี่คนนะคะ
กูกำลังมองหาไอ้ที่แบบว่าไอ้เหลี่ยมๆอะ
พามาบอกว่าแหลมๆมองหาแหลมๆอีดอกมองหาผู้ชายค่ะแหลมๆคืออะไร
ไอ้ไอ้เหี้ยน่ะนี่ไง เดี๋ยวกูลองเล่น
โกหก
อ่าไปเล่นคนเดียวเหอะไอ้เหี้ย
เออ เล่นอะไรก็ไม่รู้
เออไม่รู้เรื่อง
ใช่ไหมนุช
ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวไปกินไปกินชาแฟดีกว่าไป
ฉันเชื่อว่าคนที่มาที่นี่อ่ะ
ไปไปไปกินชาค่ะเออเขามาดูผู้ชาย
เซฮายหน่อย
มี มีวัตถุประสงค์เหมือนพวกกูนี่แหละมาส่งผู้ชายค่ะ
มึงมันไม่มีผู้ชายมึงดูดีๆมีหรอไหน
มี ทำไมจะไม่มี
กูจะมาดูท้องฟ้าสวยๆมึงดูดิดูดิ
ท้องฟ้าสวย
กูเชื่อว่าเขาไม่ได้มาชิลอย่างเดียวเขามาส่งผู้ชายเหมือนกูนี่แหละ ใช่ไหมจี๊บ จี๊บเงียบเลยนะ <laughs> อีจี๊บแบบพอกูเปิดกล้องมาตอนเงียบกริบเลยอีดอก
ชื่อไปแล้วเธอไปแล้ว กูไม่สัมผัส
พอไม่มีกล้องเนี่ยโอ้โหอย่างแจ่มอีก
ก็บอกว่าหัวมึงแบบหิวไม่ไหนนี่ขอถ่ายรูปก่อน
โอเคคุณ
เอาไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
กดหัว
โอ้ยกูชอบโดนกด
จริงเหรอ
เชี่ย
<laughs> ไม่อยากจะเมาว่าเจอรุ่นน้องด้วย ที่กำลังเซฮายอยู่ สี่คน มานี่สิ น้องห้องหรือเปล่า
เออน้องห้อง
แล้วน้องที่ใส่แว่นน่ะไม่ใช่น้อง สวัสสวัสดีพวกน้องห้อง สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไปไหนกันนะ
ไม่ใช่
ไปกันแล้วเหรอ
แล้ว
บ๊ายบาย เกลียดอ่ะ เฮ้ยทุกคนผู้ชายผู้ชายผู้ชาย <laughs> เกลียดตัวเองว่ะ แต่จะให้ผู้ชมนะคะมองวิวแล้วเพราะว่าแบบเราขี้เกียจพูดเยอะเนาะเชื่อว่าทุกคนเบื่อ ไปกัน
ทุกคนเคยรู้สึกท้อหรือว่าเหนื่อยกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ในตอนนี้ไหม เราเป็นคนหนึ่งคนที่รู้สึกแบบนั้นนะ แต่ว่ามันมีบางสิ่งที่เรามองย้อนกลับไปทุกครั้งและมีความสุขรองจากครอบครัวเรา นั่นก็คือเพื่อน คิดถึงเวลาที่มีความสุขด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน ร้องไห้ด้วยกัน สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า คิดถึงพวกมึงมากนะ